ชีวิตล่าสุด จุ๋ม อุทุมพร ขอสามีฝรั่งกลับมาดูแลเทียรี่ อายุไม่ใช่อุปสรรคของความรักสำหรับจุ๋ม อุทุมพร ศิลาพันธ์ อดีตนางเอกชื่อดัง ที่ถึงอายุจะแตะเลขหกแล้ว แต่ความรักกลับสดใส ล่าสุด in love อีกครั้งกับหนุ่มฝรั่งดีกรีนายแพทย์ เปิดใจถึงรักครั้งใหม่ในวัย หกสิบเอ็ด ปี สำหรับอดีตนางเอก จุ๋ม อุทุมพร ในรายการคุยแซ่บโชว์ กับความรักครั้งใหม่ที่แอบซุ่มคบกับหนุ่มฝรั่งดีกรีนายแพทย์ โดยเปิดใจถึงที่มาของการคบกันในครั้งนี้ว่า ทุกวันนี้ยังมีหนุ่มๆมาจีบอยู่ เห็นว่าจีบบนเครื่องบิน ฝรั่งทั้งนั้น คนไทยคุยไม่รู้เรื่อง คือเขารู้จักเรามากเกินไป คนไทยซักถามเยอะจนไม่อยากจะตอบ เป็นเพื่อนกันดีกว่า ถามว่าเขาเข้ามาจีบยังไง พอลงจากเครื่องไปก็มีแลกนามบัตรแลกอีเมลกัน เพราะเป็นคนทำธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกัน คุยเป็นเพื่อนก่อนไหม ใจเราอะลาออกจากวงการชีวิตคู่ไปแล้ว ไม่เหมาะกับการมีชีวิตคู่ เป็นคนตรงไม่ดัดจริต มีความจริงมากเกินไป ชีวิตคู่มันต้องอลุ่มอล่วย เป็นคนไม่ค่อยอลุ่มอล่วยกับผู้ชาย และจุ๋ม อุทุมพรยังได้เปิดใจในรายการอีกว่า ยิ่งสักยิ่งแซบที่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดำเนินการรายการมาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวที่ต้องเลิกรากับอดีตสามี เทียรี่ เมฆวัฒนา เป็นเพราะตนเป็นคนผิดและรู้สึกเสียดายที่ในวันนั้นเลือกเงินและเลือกความสำเร็จมากกว่าชีวิตครอบครัว ปีนี้อายุ หกสิบ ปีแล้วค่ะ ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรมาก เพราะเป็นคนไม่ทำศัลยกรรมด้วย ไม่ฉีดอะไรเยอะ มีโบท็อกซ์บ้างตามประสา เน้นออกกำลังกาย ชอบไปฟิตเนส ดูแลเรื่องอาหารการกิน ส่วนเรื่องความรักกับเทียรี่ เขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายอบอุ่น และเป็นคุณพ่อที่ดีด้วย ที่ได้รู้จักกันเพราะย้ายบ้านไปอยู่ซอยเดียวกันกับคุณเทียรี่ ขับรถสวนกันบ่อยๆ ต่างคนต่างชอบกัน และมีแม่สื่อเยอะ แล้วตอนนั้นจุ๋มเล่นละครกับเบิร์ดธงชัย และเบิร์ดน่าจะเป็นคนเอาเบอร์เราให้กับเขา แต่งงานอยู่ด้วยกัน สิบห้า ปี ทำไมถึงเลิกกัน ยอมรับว่าบางทีการตัดสินใจอะไรมันก็ผิดพลาดในชีวิต บางทีเรากำลังประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็เลือกงานมากกว่าเรื่องครอบครัว เราเกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นในขณะหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเราอยากจะตะเกียกตะกายเพื่อให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาก ไม่หันกลับมาดูอีกคนหนึ่ง เมื่อมีความไขว่คว้าหาความสำเร็จแบบไม่มีที่สิ้นสุด มันอยากได้มากขึ้นมากกว่า ตรงนั้นก็สำเร็จตรงนี้ก็ดี ลูกค้าก็เยอะ เห็นเงินแล้วสนุกด้วย ตัวแทบไม่อยู่เมืองไทยเลย เลยต้องยกเลิกการทำรายการอาหารไป ถ้าคนเราเสพติดความสำเร็จในชีวิตมากเกินไป แต่ในใจมันกลับเสียใจเหมือนกันนะคะ ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ ทุกวันนี้ยังคุยกับคุณเทียรี่ว่า ถ้าวันหนึ่งเขาแก่ตัวไปไม่สบาย ไม่มีคนดูแล เรายินดีที่จะไปดูแลเขา เพราะคิดแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่เจอมา ส่วนเรื่องเพื่อนสนิทมีไม่เยอะ เพราะเป็นคนเบื่อง่ายและเป็นคนเจ้าชู้ คบทีหลายคนทำให้เจ็บมาเยอะมาก